15-17 เมษายนนี้นะคะ แจกอีกค่ะ 5,000 บาทนะคะ ถึง 800,000 รายเลยนะคะ มาเช็ครายละเอียดกันเลยค่ะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ที่ได้ลงทะเบียนกันไว้รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน เริ่มเดือนเมษาพฤษภาแล้วมิถุนาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็แจกอีก 5,000 นะคะ อีก 800,000 รายค่ะ ในวันที่ 15 เมษายน 16 และ 17 เมษายนนี้นะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ยืนยันค่ะว่ามีเงินพอแจกแน่นอนในตอนนี้ค่ะ โดยนายระวันนะคะ แสงสนิทค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้านะคะ มาตรการเยียวยาตรงนี้ 5,000 บาทค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีเมล็ดเงินช่วยเหลือเยียวยาถึงคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ในรอบหนึ่งไปแล้วระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายนค่ะ รอบที่ 2 ก็ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 เมษายนค่ะ จำนวน 2.4 ล้านรายนะคะ ที่ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ดีใจขอแสดงความยินดีกับ 2.4 ล้านรายด้วยนะคะ ที่รับเงินตรงนี้ค่ะ หรือคิดเป็นวงเงินทั้งหมดนะคะ ที่เขาแจกอยู่ตรงนี้ 1.2 หมื่นล้านบาทเลยค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคนค่ะ ให้โดยเร็วที่สุดนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับ SMS นะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าคนสมัคร 27 ล้านคนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ AI ก็ทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ทยอยส่ง SMS ให้ทุกวันสำหรับพี่น้องคนไทยที่ได้รับ SMS นะคะ ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็ดีใจ ถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ยังไงขอให้รอก่อนนะคะ ในช่วงวันที่ 15-17 เมษายนนี้ เขาก็จะเริ่มทยอยส่ง SMS อีกนะคะ ซึ่งใครยังไม่ได้รับ SMS นะคะ รอดูนะคะ 15-17 ค่ะ และจะโอนเงินเยียวยาในรอบที่ 3 นี้ ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณที่บอกนะคะ 800,000 คน คิดเป็นวงเงินอยู่ที่ 4,000 ล้านบาทเลยค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับแต่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แต่ได้รับแจ้งว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ใครก็ตามที่ได้รับ สิทธิ์ผ่านตรงนี้โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากอาจจะมีบัญชีธนาคารถูกปิดหรือบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนาน 1 ปีนะคะหรือมีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนค่ะ ตรงนี้เขาก็ไม่สามารถโอนให้ได้นะคะท่านเช็คให้ดีๆนะคะระหว่างชื่อนะคะว่าสะกดถูกต้องไหมที่อยู่ชื่อต่างๆนะคะว่าสะกดตรงกับเลขที่บัญชีธนาคารหรือเปล่าบางที่นามสกุลไม่เหมือนกันการสะกดชื่อไม่เหมือนกันตรงนี้เขาก็ไม่สามารถโอนให้ได้นะคะหรือบางท่านเลือกโอนเงินนะคะผ่านพร้อมเพย์ค่ะแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตรงนี้ให้ท่านเข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีนะคะตรงนี้ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะแต่ใส่ข้อมูลบางท่านใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องตรงนี้นะคะถ้าไม่ผูกกับ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะยังไงแนะนำนะคะให้ไปที่ตู้ ATM เพื่อที่ท่านจะได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนค่ะโดยไม่ต้องไปที่สาขานะคะเพื่อรอรับการโอนเงินเยียวยาในงวดเดือนเมษายนนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันที่ 22 ถึง 29 เมษายนนี้ค่ะก็คือใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะแล้วก็แก้ไขบัญชีตรงเนี้ยเขาก็จะโอนเงินมาให้ 22 หรือ 29 วันใดวันหนึ่งนะคะทั้งนี้ค่ะทางโฆษกกระทรวงการคลังนะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังค่ะได้รับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนมาโดยตลอดและจะได้เตรียมเปิดกลไกนะคะขอทบทวนสิทธิ์นะคะในวันที่ 20 เมษายน 2563 นี้นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะเพราะว่าตรงนี้มีประชาชนค่อนข้างเรียกร้องมาเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะเพิ่มปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ยื่นขออุทธรณ์เนี่ยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้รับสิทธิ์สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะจึงขอเน้นย้ำตรงนี้นะคะไม่ประชาชนนะคะไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่กระทรวงการคลังค่ะเพราะไม่มีช่องทางการเปิดรับเอกสารเป็นและเป็นการดำเนินตามทางแนวทางนะคะโดยการที่เขาไม่อยากให้ มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรารวมตัวกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ ไวรัสเนี่ยแพร่ระบาดตัวรวดเร็วตรงนี้เขาก็ไม่อยากให้ประชาชนมาตรงที่กระทรวงการคลังเขาถึงเปิดช่องทางนะคะท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดปุ่มยื่นอุทธรณ์มาเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบทันทีเลยนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็การขอทบทวนสิทธิ์นี้นะคะในระยะแรกนะคะจะเปิดกว้างสำหรับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการตรวจสอบและคัดกรองก่อนนะคะตรงนี้ และในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มที่กดนะคะ ยกเลิกตรงนี้นะคะ กลุ่มที่กดยกเลิกแล้วก็เขาจะมีการคัดกรองตรวจสอบอีกครั้งค่ะ และในระยะต่อไปก็จะขยายต่อไปนะคะ ด้วยอาจจะ กดปุ่มยกเลิกนะคะ ผิดไปตรงนี้นะคะ โดยเขาจะมีกลไกการทบทวนจะดำเนินการอย่างรวดเร็วนะคะ โดยการลงพื้นที่จริงค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียน ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ และหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลังในพื้นที่ค่ะ ถ้าใครเดือดร้อนจริงๆตรงนี้นะคะ ยื่นเรื่องเข้าไปเลยนะคะ เขามาตรวจสอบก็ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณเดือดร้อนจริงๆ ก็อยากให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ ได้รับเงินตรงนี้ 5,000 บาทค่ะ เพราะว่าเข้าใจหัวอกคนที่ไม่มีรายได้จากมีรายได้แล้วก็รายได้ลดลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กระทรวงการคลังเขาก็ยกตัวอย่างมาว่าเช่นถ้าคลังจังหวัดนะคะ สรรพสากรพื้นที่ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและการเกษตรและสหกรณ์ตรงนี้เป็นต้นค่ะ ที่ว่าเขาให้ความร่วมมือที่จะไปตรวจลงพื้นที่จริงตรงนี้ค่ะ รวมถึงบริษัท ไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยทั้งนี้ค่ะ ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาอยู่นะคะ 3 เดือน เนื่องจากการให้เยียวยาจะให้วันตั้งแต่รับเริ่มใช้สิทธิ์นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณผ่านการลงทะเบียนเนี่ย ก็คือว่าง่ายๆ ถึงแม้คุณจะผ่านใกล้จะสิ้นเดือนหรือยังไงก็ตามเนี่ย เขาก็จะจ่ายให้คุณอยู่ในเดือนเมษา พฤษภา และมิถุนา ก็คือ 3 เดือนตรงเนี้ย เขายังแจกจ่ายให้อยู่นะคะ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจตรงนี้นะคะ เดือดร้อนจริงๆ ยื่นอุทธรณ์เข้าไปเลยนะคะ ดิฉันแนะนำ เพราะว่าเป็นห่วงคนไทยทุกคน เป็นห่วง เพราะว่าช่วงนี้ไวรัสก็ค่อนข้างระบาด แล้วก็ไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ อย่างกับคนทำงานโรงแรมหรือทำงานอะไรตรงนี้ก็บริษัทก็ถูกปิดไป ก็ลูกจ้างที่เคยจ้างมาก่อนก็ถูกปิดตรงนี้ ทำร้านเสริมสวยเคยได้เงินตรงนี้ก็ไม่ได้ ขายของค้าขายตรงนี้ ปกติเคยขายของที่ตลาดนัด ตอนนี้ก็ไม่ได้รายจ่ายรายได้ลดน้อยลงตลาดปิดเนี้ยค่ะ คุณยื่นเรื่องเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โฆษกกระทรวงการคลังเขาได้เน้นย้ำอีกว่ารัฐบาลนะคะ มีงบประมาณเพียงพอนะคะ และมีความตั้งใจที่จะดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิดตรงนี้นะคะ เขาช่วยประชาชนคนไทยเต็มที่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยตอนนี้ช่วยไป 2 ล้านกว่าคนแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ทยอยช่วยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าให้พี่น้องใจเย็นๆ ใครที่ยังไม่ได้รับ SMS หรือยังไงค่ะ ซึ่ง อยู่ในระหว่างการพิจารณาการให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมสำหรับแต่ละกลุ่มต่อไปนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกรตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะออกมาตรการออกมาช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรโดยตรงนะคะ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ 5,000 แต่คุณจะได้รับสิทธิ์อย่างอื่นที่รัฐบาลเขาช่วยเหลือนะคะ อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยใจเย็นๆด้วยนะคะ พี่น้องคนไทยทุกคนก็ใจเย็นๆ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ไปลงกันเลยนะคะในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ส่วนใครที่ได้ รับ SMS แล้วได้รับเงินขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็อย่าลืมยื่นอุทธรณ์นะคะ น่าจะประมาณวันที่ 19 เมษายนถึง 20 ตรงนี้ท่านจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆ เวลาดิฉันลงคลิปใหม่ๆ จะได้ทราบก่อนใครค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ